หลังจากที่ไทยไปทำการซ้อมรบกับอังกฤษและก็สหรัฐอเมริกา แล้วก็ได้วัคซีนนะครับไม่ว่าจะเป็นเอสตราเซเนกาและก็ทาง mRNA ของไฟเซอร์มาจีนก็ทำการเล่นงานประเทศไทยนะครับโดยการไม่นำเข้า ลำไยนะครับโดยอ้างว่ามีเพลี้ย นะครับก็เลยส่งผลทำให้ตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะทำการเจรจากับจีนอีกระลอกหนึ่ง นะครับซึ่งเป็นประเด็นในการตอบโต้เพราะตอนนี้ในตะวันออกกลางนะสงครามสหรัฐอเมริกากับตะวันกับกลุ่มสหภาพยุโรปกำลังพ่ายแพ้นะเกมก็กลับมาเล่นในตะวันออกกลางเป็นสำคัญขออภัยเล่นงานในเอเชียเป็นสำคัญ เมื่อมุ่งมาในเอเชียก็พยายามดึงไทยเป็นพวกเข้าทำการกดดันจีนนะครับพอเข้าทำการกดดันจีนจีนก็ตอบโต้เบาๆด้วยการไม่นำเข้า สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามโดยเฉพาะสถานการณ์โควิด -19 รวมทั้งสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับภัยธรรมชาติทั่วโลก นะครับและความรุนแรงในตะวันออกกลางที่กำลังเกิดขึ้น มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นนะเป็นภัยธรรมชาติที่ปรากฏว่าฝูงแกะกว่า500ตัวถูกฟ้าผ่าในเจอร์เจีย เสียชีวิตทั้งหมดนะครับฝูงแกะประมาณ550ตัวนะครับตายเพราะเกิดฟ้าผ่าบนภูเขาอารูนนะครับในเมืองนีซอสมินดาทางตอนใต้ของเจอร์เจีย นะครับรองนายกเทศมนตรีเมืองนัท อัล ชาวัสนะครับกล่าวว่ามีแกะ 1,500 ตัวบนฝูงหญ้าแห่งนี้ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้าน ตันนะฮะบ๊อบกาประมาณ5กิโลเมตรนะแล้วก็เกิดฟ้าผ่าลงมาก็เสียชีวิตไปปัจจุบันราคาแกะ ยูตัสเจอร์เจียอยู่ที่350ลาลีเจอร์เจียหรือประมาณ 3,750 บาทต่อตัวเสียชีวิตไป550ตัวเลยทีเดียว น้ำท่วมฉับพลันนะครับที่ตุรกีปรากฏว่ามีคนเสียชีวิตแล้ว40ศพนะครับกู้ภัยเดินหน้าหาผู้สูญหาย ครอบครัวผู้สูญหายจาก น้ำท่วมนะครับในตุรกีในหลายปี ที่เฝ้าติดตามทีมกู้ภัยค้นหาสิ่งปลูกสร้าง นะครับและเป็นไปได้ว่ายอดผู้เสียชีวิตจากกระแสน้ำที่เชี่ยวรุนแรงอาจจะเพิ่มขึ้น ผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 40 รายจากน้ำท่วมทางตอนเหนือของภูมิภาคทะเลดำนะครับภัยพิบัติทางภัยธรรมชาติครั้งที่ 2 ที่เกิดในประเทศนี้ เผชิญในเดือนนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตเสีย 34 คนจากน้ำท่วมในเขตกาสตาโนนูนะครับซึ่งเป็นเมืองบอสเคิร์ตไปด้วยและอีก 6 ชีวิตเสียชีวิตในเขตซีนอฟหน่วยงานนะครับ จัดการภัยพิบัติและฉุกเฉินมีการระบุ เช่นนั้นสถานการณ์ตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าภัยธรรมชาติกำลังหนักหลังจากที่เกิดปรากฏการณ์5ปรากฏการณ์เกิดขึ้นในเชิงสถิติ ในขณะที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงมาอีกแล้วนะฮะ 7.5 เขย่าเฮติพบแล้ว 227 ศพ บ้านเรือนโรงแรมพังพินาศ นะครับพบผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 227 ศพได้รับบาดเจ็บและสูญหายหลายร้อยคนหลังจากเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงสั่นสะเทือนทางตะวันตกเฉียงใต้ของเฮติ ทำโบสถ์โรงแรมและบ้านเรือนของประชาชนเหลือแต่ซาก ในโศกนาฏกรรมที่เลวร้ายในครั้งนี้ ในขณะที่อัฟกานิสถานตอนนี้ก็หนีกระเจิงฮะปรากฏว่ากลุ่มตาลิบันยึดได้อีกเมืองทางเหนือนะครับเข้าใกล้กรุงคาบูทุกขณะ นะครับพวกกลุ่มตาลิบันยึดมาซานะครับอีซาลิฟเมืองหลวงทางภาคเหนือของอัฟกานิสถานส่งผลให้กองกำลังอัฟกานิสถานต้องหลบหนีหัวซุกหัวซุน ขยับเข้าใกล้กรุงคาบูทุกขณะกระตุ้นให้บรรดาต่างชาตินะครับโดยเฉพาะชาติตะวันตกทั้งหลายเร่งอพยพของพลเมืองของตัวเองออกจากเมืองหลวงดังกล่าว พัฒนาการในครั้งนี้ถือเป็นการบุกยึดครั้งสำคัญหนล่าสุดที่กลุ่มหัวรุนแรงโจมตีนะฮะลุกคืบทั่วประเทศไปในไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาท่ามกลางการถอนกำลังนะครับของทหารนานาชาติที่นำโดยสหรัฐอเมริกาส่งผลให้เวลานี้กรุงคาบูและจาลาลาบัดนะครับทางตะวันออกของอัฟกานิสถานเป็นเพียงแค่2เมืองเท่านั้นที่ไม่ได้อยู่ในเงื้อมือของกลุ่มที่เรียกว่าตาลีบัน ในขณะที่สหรัฐอเมริกานะครับโดยโจไบเดนก็มีการส่งทหารจำนวน 5,000 นาย เข้าทำการอพยพประชาชนนะครับและอพยพสถานทูตกลับด่วนพบ สั่งเผาเอกสารสำคัญก่อนหนีเอกอัครราชทูตของอังกฤษนะฮะก็เตรียมจะบินออก สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่านะครับประธานาธิบดีโจไบเดนได้ออกคำสั่งส่งทหารจำนวน 1,000 นายจากเดิมรวมจำนวน 5,000 นาย เข้าอัฟกานิสถานเพื่ออพยพเจ้าที่สถานทูตในกรุงคาบูกลับประเทศพบอีเมลรั่วมีคำสั่งให้คนสถานทูตทำลายเอกสารทิ้งนะครับก่อนหลบหนีด้านเอกอัครราชทูตอังกฤษจะเดินทางออกนอกอัฟกานิสถานนะครับสำนักข่าว CNN รายงานว่าสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีนะครับได้กล่าวว่านะครับผ่านการแถลงการณ์ถึงการเพิ่มจำนวนกำลังทหารสหรัฐอเมริกาไปยังอัฟกานิสถานจำนวน 5,000 นาย นะครับเพิ่มขึ้นอีก 1,000 นาย นะครับเพื่อช่วยเหลือในการอพยพเจ้าที่สถานทูตออกจากสถานทูตในกรุงคาบูนะครับก่อนที่กลุ่มติดอาวุธกลุ่มตาลิบันจะเข้าทำการยึดเมือง นะครับขณะเดียวกัน ABC News ระบุว่าอย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้กานียังคงยืนกรานจะไม่ยอมลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดี นะครับในการแถลงสดทางสถานีโทรทัศน์นะครับอัฟลาฟกานีนะครับเขาออกมาปฏิเสธการรายงานข่าวที่ว่าเขาจะยอมลาออกจากตำแหน่งถือว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งแรก หลังจากลุกคืบอย่างรวดเร็วของกลุ่มตาลิบันโดยชี้ว่าเขามีเป้าหมายไปที่การป้องกันการไร้เสถียรภาพเพิ่มขึ้นความรุนแรง และการพลัดถิ่นของประชาชนของพวกเขานี่คือเหตุการณ์ในตะวันออกกลางที่กำลังคุกรุ่นมากขึ้น โควิด -19 ผู้เชี่ยวชาญในสหรัฐอเมริกาเห็นตรงกันหนีไม่พ้นทุกคนต้องฉีดโควิด -19 ให้ครบ 3 เข็ม แพทย์หญิงแอน ไรมอยนะครับ นักโรคระบาดวิทยาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนของสหรัฐอเมริกาช่วงปลายสัปดาห์เห็นพ้องกับนายแพทย์แอนโทนี เปาซีที่ปรึกษา ด้านการแพทย์ของทำเนียบขาว ระบุดูเหมือนใน 1 วันนะครับวันใดที่ทุกคนต้องฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มกระตุ้นไม่ใช่เฉพาะกลุ่มคน ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอท่ามกลางประสิทธิภาพของวัคซีนลดลงนะในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาสรุปก็คือว่าต้องมีการขายวัคซีนเพิ่มขึ้น ในขณะที่ยอดตายโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกาพุ่งสูงขึ้น เป็น 645 รายต่อวันเพิ่มขึ้นเท่าตัวใน 2 สัปดาห์ นะครับค่าเฉลี่ย 7 วันผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกาพุ่งสูงขึ้นเป็น 645 ราย เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวในช่วง 2 สัปดาห์ แต่ระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมตามข้อมูลที่รวบรวมโดยมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินนะครับตอนนี้สหรัฐอเมริกาเข้าสู่สภาวะหนักเลยทีเดียว ในขณะที่ เกาหลีอึ้งนะฮะสั่งซื้อตู้เย็นมือสองทางออนไลน์ปรากฏว่าเจอเงินซุกไว้ 3.6 ล้านบาท ชาวเกาหลีใต้รายหนึ่งนะครับถึงกับอึ้งพบเงินสด 1.1 ล้านวอนหรือประมาณ 3.6 ล้านบาทซุกอยู่ในตู้เย็นมือสอง ที่สั่งซื้อทางออนไลน์อย่างไรก็ตามชายรายนี้ได้ตัดสินใจแจ้งตำรวจ รายงานข่าวของสำนักข่าวฮันกุนฮอโบรายงานว่านายเอ สั่งซื้อตู้เย็นออนไลน์ จากบริษัทสินค้ามือสองแห่งหนึ่งในเขตชงโนเมืองกรุงโซลโดยไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีเรื่องประหลาด ใจครั้งใหญ่ เกิดขึ้น ระหว่างแกะสินค้านายเอพบพันธบัตรปึกๆซุกซ่อนอยู่บริเวณฐานด้านล่างของตู้เย็น รวมแล้วมีพันธบัตรจำนวน 50,000 วอน รวมจำนวน 2,200 ใบคิดเป็นเงินทั้งสิ้น 110 ล้านวอน ด้วยมันเป็นสินค้ามือสองตู้เย็นจึงไม่ได้อยู่ในกล่องถูกส่งมาในสภาพห่อพลาสติกนะครับส่วนเงินถูกมัดเป็นปึกๆแยกห่อไว้ในถุงพลาสติกแล้วเทปกาวติดไว้ในฐานล่างของตู้เย็น อย่างไรก็ตามแม้โชคใหญ่จะมาเยือนไม่รู้ตัวแต่ชายคนดังกล่าวตัดสินใจแจ้งความตำรวจตั้งแต่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมาตำรวจเปิดการสอบสวนบริษัทผู้ขนส่งสินค้าผู้ซื้อเกี่ยวกับการตรวจสอบ สภาพกล้องวงจรปิดแต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ากล้อง เงินเหล่านี้มาจากไหนเวลานี้เจ้าที่ยังคงอายัด เงินดังกล่าวไว้เป็นการชั่วคราวตามกฎหมายแล้วหากพบว่าเงินนี้เป็นเงินส่วนหนึ่งของกระบวนการอาชญากรรมมันถูกยึดเป็นของแผ่นดินตามกฎหมายว่าด้วย กฎระเบียบและบทลงโทษปกปิดกระบวนการอาชญากรรมอย่างไรก็ตามหากมันเป็นเงินที่เกิดจากการทำหายโดยไม่เกี่ยวข้อง กับอาชญากรรม ผู้เป็นเจ้าของเวลา6เดือนสำหรับหาหลักฐานมายืนยันอ้างสิทธิ์นะครับในกรณีนี้ หากไม่มีเจ้าของมาอ้างสิทธิ์เงินจะตกเป็นของบุคคลที่พบมันคนแรกนะครับและหาก เป็นดังนั้นเงินจะตกเป็นของนาย A แต่เขาต้องเสียภาษี 22% แต่หากบุคคล ที่เป็นเจ้าของเงินดังกล่าวนาย A ก็มีสิทธิ์รับเงินแบบ มีสิทธิ์ราวประมาณ 55% ถึง 20% ทั้งนี้กรณีที่เงินบริสุทธิ์ผ่าน 6 เดือนไปแล้วแต่ไม่มีคนออกมาแสดงตัวเป็นเจ้าของ นาย A จะมีเวลา 3 เดือนสำหรับเข้ารับเงินดังกล่าวแต่หากผ่านเส้นตายไปแล้วนาย A ยังไม่มารับเงินเงินดังกล่าวก็จะถูกยึด เข้ากลังของแผ่นดินต่อไปเป็นเรื่องแปลกๆนะครับที่เกิดขึ้น ในขณะที่สุดน่ารัก สวนสัตว์สิงคโปร์เพาะพันธุ์ผสมเทียมให้กับลูกแพนด้าถือกำเนิดประสบความสำเร็จได้เป็นครั้งแรก สำนักข่าว AFP รายงานว่า อนุรักษ์สัตว์ ป่านะครับของสิงคโปร์ประกาศนะครับ วันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมาบอกว่าลูกแพนด้าด้วยวิธีการผสมเทียมโดย สวนสัตว์สิงคโปร์ตัวแรกนะครับคลอดมาเมื่อ 14 สิงหาคมนะครับจากแม่แพนด้ายักษ์นะเจียเจียวัย 12 ปีและจากเชื้อสเปิร์มแช่แข็งของโคไคนะครับแพนด้าพันธุ์เพศผู้วัย 13 ปี นะฮะซึ่งแพนด้าเพศเมียมีอายุ 12 ขวบได้กำเนิดลูกแพนด้าที่เกิดขึ้นจากการผสมเทียมด้วยสเปิร์มแช่แข็งนะครับของแพนด้าเพศผู้วัย 13 ขวบ นะครับสร้างความดีใจให้กับคนทั่วไป นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสวนสัตว์สิงคโปร์ซึ่งประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์แพนด้ายักษ์ด้วยวิธีการผสมดาวเทียมได้เป็นครั้งแรก สำหรับการวิเคราะห์ตอนนี้เราคงเห็น นะครับว่าสถานการณ์ นะครับที่น่าสนใจในสหรัฐอเมริกาในเทนเนสซีก็จะมีการประท้วงอลหม่านผู้ปกครองนะครับต้านสถาบันการศึกษาบังคับสวมหน้ากากอนามัยป้องกันโควิด -19 ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง นะครับเหตุการณ์ความวุ่นวายในเมืองแฟรงก์เฟิร์ตเทนเนสซีของสหรัฐอเมริกา นะครับเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคณะกรรมการด้านศึกษาวิลเลียมสันเคาน์ตี้ลงมติบังคับให้บุคคล ในระบบการศึกษาชั้นพื้นฐานตั้งแต่เกรด1ถึง12จะต้อง ในนั้นก็รวมถึงผู้บริหารและครู จะต้องสวมหน้ากากอนามัยท่ามกลางเสียงคัดค้านจากบรรดาผู้ปกครองและคนอื่นๆก็เลยเกิดความชุมนุมประท้วงและต่อต้านเกิดขึ้น ในขณะที่สถานการณ์โควิด -19 ในสหรัฐอเมริกากำลังถือว่าหนักเลย ทีเดียวในเชิงงานวิเคราะห์ตอนนี้สถานการณ์ในตะวันออกกลางนะครับสหรัฐอเมริกากำลังถอนทหารและก็ถอนบุคคลทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะเจ้าที่สถานทูตออกจากกรุงคาบู นะครับแล้วก็พื้นที่ต่างๆซึ่งเป็นพื้นที่ เรียกว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะสถานทูตมีการเผาทำลายนะครับ เอกสารต่างๆของสหรัฐอเมริกาเหมือนในหนังเลยตอนนี้ นะครับในขณะที่กลุ่มตาลิบันกำลังทำการลุกคืบเข้ามาเรื่อยๆ นะครับเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นคือภัยธรรมชาติ เกิดขึ้นทั้งแผ่นดินไหวที่เฮติ นะครับแล้วก็เกิดเหตุ ที่น่าสนใจโดยเฉพาะภัยธรรมชาตินะครับน้ำท่วมที่ตุรกีนะครับที่ญี่ปุ่นก็เกิดน้ำท่วมในประเทศไทยก็เกิดน้ำท่วมในอำเภอฝางในจังหวัดเชียงรายฝางเชียงใหม่เชียงราย ก็เกิดน้ำท่วมฉับพลันเกิดขึ้นโดยภาพรวมนะฮะสถานการณ์กำลังหนักขึ้นนะถึงแม้ว่ายังไม่ถึงวันที่ 20 ซึ่งตามปกติจะใช้ระยะเวลาทั้งหมด 5 วันนะครับสถานการณ์จะหนักขึ้นทั้งหมด 5 วันในมาเลเซียก็ทราบว่านายกรัฐมนตรีกำลังจะลาออก ในเชิงงานสังเคราะห์ปัญหาต่างประเทศตอนนี้ในประเทศไทยจีนก็กีดกัน ในเรื่องของลำไยหลังจากที่ไทยไปทำการซ้อมรบกับอังกฤษและก็สหรัฐอเมริกาแล้วก็ได้วัคซีนนะครับไม่ว่าจะเป็นเอสตราเซเนกาและก็ทาง mRNA ของไฟเซอร์มาจีนก็ทำการเล่นงานประเทศไทยนะครับโดยการไม่นำเข้า ลำไยนะครับโดยอ้างว่ามีเพลี้ย นะครับก็เลยส่งผลทำให้ตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะทำการเจรจากับจีนอีกระลอกหนึ่ง นะครับซึ่งเป็นประเด็นในการตอบโต้เพราะตอนนี้ในตะวันออกกลางนะสงครามสหรัฐอเมริกากับตะวันกับกลุ่มสหภาพยุโรปกำลังพ่ายแพ้นะเกมก็กลับมาเล่นในตะวันออกกลางเป็นสำคัญขออภัยเล่นงานในเอเชียเป็นสำคัญ เมื่อมุ่งมาในเอเชียก็พยายามดึงไทยเป็นพวกเข้าทำการกดดันจีนนะครับพอเข้าทำการกดดันจีนจีนก็ตอบโต้เบาๆด้วยการไม่นำเข้า ลำไยอย่างไรก็ตามอยู่ในเรื่องของกระบวนการทางการทูต นะครับที่จะทำการเจรจาแต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับอีกเรื่องหนึ่งเงินที่โผล่เข้าไป <coughs> ไปเจอในเกาหลีเนี่ย นะฮะ 3.6 ล้านเนี่ยโผล่เข้ามาเจอได้ยังไง นะครับประเด็นที่น่าสนใจหลังอย่างนี้นะฮะว่าเป็นเงินของใครกันแน่และใครจะมีสิทธิ์ ผู้ที่ถ้าไม่มาแสดงตัวถ้าเป็นเงินผิดกฎหมายเงินนี้ก็จะเป็นเงินที่ถูกพบเจอ นะครับสำหรับคนที่ได้ตู้เย็นนะไว้ไงซื้อตู้เย็นมาได้เงินมา 3.6 ล้าน นะเป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียงกำลังเกิดขึ้นนะครับ หลังจาก 25 กรกฎาคมหลังวักจากวันที่ 2 11 นะครับ 16 แล้วก็วันที่ 20 สิงหาคมนั่นหมายความว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้หนักหรือยังไม่หนักพอนะครับมันจะหนักขึ้นไปเรื่อยๆ หลังจากวันที่ 20 สิงหาคมเป็นต้นไปสถานการณ์จะหนักกว่านี้ในมาเลเซีย มีรายงานว่านายกรัฐมนตรีไปไม่รอดแล้วหลังจากมหาเทโมฮัมหมัดมีการจับมือกับฝ่ายค้านร่วมกันที่จะโค่นนายกรัฐมนตรีที่รับการสนับสนุนจาก พระราชาธิบดีที่ 5 นั่นหมายความว่ามาเลเซียจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองค่อนข้างจะสูง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะ รักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน